ร้อนแรงเวทีนางงามน้องใหม่ Miss Super International Thailand แถลงข่าวประกาศชัด มอบโอกาสสาวงามที่คว้ามง รับเงินสดกว่า หก ล้าน พร้อมสานฝันอาชีพ ส่งต่อ Solf Power ให้มงไทยดังไกลไปทั่วโลก เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆสำหรับเวทีน้องใหม่ไฟแรง เวทีที่ค้นหานางงามระดับประเทศ พร้อมสร้างอาชีพสำหรับผู้เข้าประกวด เวที Miss Super International โดยมีหัวเรือใหญ่ คุณไนท์-ธนสร เลิศลาภวรางกูล จับมือกับเจ้าแม่คอสเมติก เอส ดี ซี พันล้าน คุณแอน-วรภร ธญานันทิธร และนางงามระดับโลก สาวนักแข่งรถFerrari ดร ยุ้ย-กันธิชา ฉิมศิริ ร่วมมือกันเปิดเวทีนางงาม เพื่อสาวทุกคนที่มีฝัน และเป็นเวทีแรกที่ผู้สมัครสาวงามทุกคนจะมีอาชีพและมีรายได้ สาวใดท่านใดสนใจเตรียมตัวให้พร้อมไปสมัครได้เลย ที่เพจ Facebook Miss Super International และจะมีการแถลงข่าวใหญ่ในเดือนธันวาคมอีกครั้งให้ทราบถึงรายละเอียดค่ะ
ก็วันนี้นะฮะก็เป็นการเอ่อเปิดตัวเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะในปีหน้าเราจะมีเวทีประกวดนางงาม เป็นเวทีแรกที่ทุกคนที่เข้ามาประกวดเราจะได้อาชีพทั้งหมดนะครับเราก็จะมีเงินรางวัลสูงสุด เดี๋ยวสูงสุดเท่าไหร่เราจะแจ้งกัน เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะได้หุ้นส่วนที่เป็น partner ผมจะเป็นชื่อคุณแอน แล้วก็ทางคุณยุ้ยมาจอยในโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ ซึ่งในตัวโปรเจกต์นี้ คุณแอนบอกซิว่าเงินรางวัลสูงสุดของเราเท่าไหร่
อ่าเวทีของเรานะคะ เวทีนางงามของเราจะเป็นเวทีแรกเลย ที่ทุกคนจะมีอาชีพกลับไป และก็รางวัลที่หนึ่งนะคะอ่าได้รับรางวัลเงินสดและก็บ้าน รางวัลมูลค่ารวมกว่า หก ล้านบาทค่ะ
ครับ
และมากกว่านั้นนะคะ รางวัลที่สองและ ถึงรางวัลที่ยี่สิบค่ะ ได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
ทุกคน
อย่างนี้คุณสมบัติ
ทุกคนใช่ค่ะ
ใช่
คุณสมบัติของผู้เข้าประกวดที่จะเป็น Miss Super International ต้องเป็นอย่างไรคะ
อ่าเรารับอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ห้าสิบ ค่ะ
ห้ามห้ามมีบุตรแล้วก็ห้ามแต่งงานแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ต้องฝากด้วยเดี๋ยวเดือนธันวาเราจะมีการแถลงข่าวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงคุณยุ้ยก็ต้องอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยกันอยู่แล้วนะฮะยังไง
ค่ะยินดีค่ะ ก็ส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นอกจากนี้ยังเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาในเมืองไทยมาจับจ่ายใช้สอยด้วยค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะที่โครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ ส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะคะ คิดดีทำดีค่ะ
ใช่
เกณฑ์การคัดเราจะสูงกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะ สำหรับเกณฑ์การคัดนะคะ ยุ้ยก็จะเลือกนางงามที่มี mindset ดีนะคะ Think Positive ค่ะ คิดดีทำดีค่ะ สิ่งดีๆก็จะกลับมา ถ้าเกิดน้องๆขยันไลฟ์สดขายของทำงานพรีเซนเตอร์ ไม่ว่าจะได้เข้าวงการบันเทิงนุ้ยเชื่อว่าคุณไนท์สามารถสนับสนุนได้ทุกอย่าง อย่างเช่น การถ่ายแบบเล่นละครนะคะ รวมไปถึงงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ คุณไนท์ก็จะมีบริษัทหลายๆบริษัทนะคะ เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นะคะ แล้วถ้าเกิดน้องๆมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ จะทำให้น้องๆนะคะ มีความมั่นใจแล้วก็สามารถยืนด้วยขาของตัวเองในระยะยาวค่ะ
แน่นอนว่าอย่างคุณไนท์ก็เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้ววันนี้พอ
ก็ที่วางไว้นะครับเอ่อต้องขอเรียนอย่างนี้ว่าเราก็เป็นผู้ชายที่ดูวงการเอ่อนางงามมาตั้งแต่เด็กยันโต เรารู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเราอยากได้ผู้หญิงสักคนหนึ่งหรือว่านางงามสักคนหนึ่งเข้าในเวทีเราแล้วเขาเหล่านั้นเนี่ยมีอาชีพทุกคนแล้วสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้เนี่ยผมถือว่าเป็นการที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเวทีของเราเนี่ยนะฮะผมก็ได้ทำเอ่อเขาเรียกว่าอาชีพให้ทุกคนที่เข้ามาสมัคร แม้กระทั่งคุณตกรอบคุณก็ยังได้อาชีพกลับไป แม้กระทั่งคุณไม่ได้เข้ารอบสุดท้าย อย่างน้อยคุณก็มีอาชีพหรือว่ามีความรู้ติดตัวกลับไปทุกคน
ค่ะทุกคนจะมีอาชีพติดไปด้วยกลับไปด้วยแล้วก็เอ่อจริงๆมีรายรายละเอียดกว่านี้เยอะเลยค่ะแต่เราขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวรอแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้ฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ก็อยากฝากว่าเอาง่ายๆเลยนะครับใครอายุที่ สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับแล้วอยากจะเป็นนางงามที่มีอาชีพเป็นของตัวเอง แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าคุณสมบัติตามที่เราต้องการรายละเอียดเนี่ยนะฮะเข้ามาสมัครกันได้เลย เดี๋ยวเราจะมีเว็บไซต์กับเพจ แล้วก็เอ่อช่องทางติดต่อต่างๆ มากมาย อย่าลืมนะครับ ชื่อ Miss Super International แล้วก็เจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว